กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Cabal Infinite Combo นะครับสำหรับวันนี้ผม nutserx นะครับจะมาพูดถึงในส่วนของแพ็กเกจสุดคุ้มนะครับที่มันใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาจัดให้ดูนะครับว่าแพ็คไหนที่ผมสนใจเป็นพิเศษนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ใครนะครับที่ยังไม่รู้จักช่องนี้นะครับก็จะเป็นช่อง nutserx X Combo นะครับจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับเกม Cabal และค่ายคอมโบล้วนๆนั่นเองนะครับและและเท่านั้นยังไม่พอนะครับยังมีในส่วนของช่องหลักด้วยนั่นก็คือช่องของ nutserx นะครับยังไงอย่าลืมไปกด Subscribe ให้ด้วยทั้งช่องหลักและช่องรองนะครับและเท่านั้นยังไม่พอนะครับโอ้โหมากันแบบเยอะแยะมากมายนะครับใครอยากเติมเกมนะครับฝากร้านไว้ด้วยกับร้านสเตราโกพัทนะฮะเพราะว่าบอกได้เลยว่าถูกกว่าการเติมเองแน่นอนและก็มีบริการเติมเกมเยอะแยะมากมายเลยนั่นเองนะครับเกี่ยวกับเกมมือถือนั่นเองและเท่านั้นยังไม่พออีกแล้วเหรอนะฮะก็คือในส่วนของใครอยากเปิดบอร์ดทิ้งไว้นะครับโดยที่ไม่ต้องเปิดมือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับสามารถที่จะใช้บริการคลาวด์จำลองมือถือกับ ยู จี Phone ได้นะครับ ยู จี Phone คืออะไรเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันนะครับไปดูกันเลยสำหรับใครนะครับที่อยากจะทำการฟาร์มเกมโยกังหรือว่าเกม Cabal และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทนะครับวันนี้ผมมีข้อเสนอมาสำหรับในส่วนของ ยู จี Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ ยู จี Phone คือแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือนะครับและสามารถทำให้เพื่อนๆนะครับทำการเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยและที่สำคัญนะครับไม่มีวันหลุดแน่นอนอันนี้ผมการันตีนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วนะครับหรือว่าจะทำการปิดระบบ ยู จี Phone ไปแล้วหรือจะทำการปิดเน็ตไปแล้วนะครับตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราปกติอยู่นั่นเองนะครับซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทั้งวันนะครับหรือว่ากลัวมือถือร้อนนะฮะหรือว่ากลัวแบตเสื่อมนะครับและที่สำคัญเลยช่วยเราประหยัดค่าไฟไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับก็บอกเลยว่า ยู จี Phone ตอบโจทย์ตรงนี้ได้มากจริงๆนะครับสำหรับราคาเริ่มต้นนะฮะกับ ยู จี Phone เพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้นนะครับใครที่สนใจใช้บริการ ยู จี Phone นะครับสามารถดาวน์โหลด ยู จี Phone ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับใส่รหัสโค้ดไปด้วย เอ บี ซี ดี ห้าห้า นะครับเพื่อได้รับส่วนลด ยี่สิบ บาทกันเลยนะครับใครอยากจะทำการปล่อยบอท ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็อย่าลืมนะครับ ยู จี Phone นั่นเองนะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nutserx นะครับวันนี้มาพบกับผม nutserx อีกครั้งหนึ่งนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะจะมาพูดถึงในส่วนของกิจกรรมสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้ยาวมากสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะเพราะว่าผมคิดว่าการดูวิดีโอยานๆมันไม่ค่อยได้ผลอะไรสักเท่าไหร่นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูหน้าเว็บไซต์กันหน่อยละกันนะครับว่ามันมีกิจกรรมอะไรที่ผมน่าสนใจและผมจะจัดบ้างนั่นเองนะครับไปดูกันสำหรับในส่วนของกิจกรรมตอนนี้นะครับมันจะมีในส่วนของโปรโมชั่นมาหลายอย่างนะครับอ่ะกดไปที่หัวข้อโปรโมชั่นดีกว่าอย่างเช่นดิวเดือดไฟลุก แปดจุดแปด นะครับโปรโมชั่น สิบห้าจุดแปด โปรโมชั่น ยี่สิบสองจุดแปด นะครับดิวเดือดต้นสิ้นดิวเดือดต้นเดือนสิงหานะครับอ่ะ สำหรับดิวเดือดไฟลุก แปดจุดแปด นะครับ ก็มาดูว่ามันมีอะไรบ้างใช่ป่ะ มีพันสองนะครับ ได้ตืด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  Force Gem นะครับ ก็เฉยๆนะครับ อันนี้ได้รับ อี เอ็กซ์ พี ก็เฉยๆสำหรับผมแล้ว อันนี้ สองเก้าเก้า นะครับ ประมาณ สามพัน ได้รับในส่วน Force Gem สามพันห้าร้อย นะครับ ได้ Extreme Call อันนี้ก็เฉยๆนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้อะไร แถมยังผูกหมาย ไอ ดี ด้วยนะครับ ได้ Limited Orb นะครับ สามสิบ อันถาวรนะครับ อันนี้ไม่เท่าไหร่ สามสิบเก้า บาท เก้าสิบเก้า บาทนะครับ อันนี้คือขออนุญาตพูดในส่วนของแพ็คใหญ่ๆเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เฉยๆนะครับสำหรับในส่วนของ แปดจุดแปด ดิวเดือดนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นโปรโมชั่น สิบห้าจุดแปด นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของ Handle Tom Key นั่นเองนะครับ ก็อันนี้เฉยๆเหมือนกัน เพราะว่า ส่วนตัวแล้วนะครับชอบในส่วนของเจมมากกว่านะครับ อันนี้ก็ไม่รู้จะไปทำอะไรเหมือนกันครับอันนี้ขอผ่านไปแล้วกัน ถัดมานะครับเป็นโปรโมชั่น ยี่สิบสองจุดแปด นะครับ ก็คือในส่วนของวันนี้นะครับ ก็คือในส่วนของเมื่อวานนี้นะครับ ก็จะเป็น Silverstone แล้วก็ Limited O หกสิบ กับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะครับสำหรับผมแล้วก็ยังไม่เท่าไหร่นะฮะ ถัดมานะครับจะเป็นโปรเดือดต้นเดือนสิงหามาแล้วนะครับ อันนี้ก็คือโปรเดือดใช่ป่ะ สามเก้าเก้า นะครับ ได้รับประมาณนี้ของแถมก็ถือว่าคุ้มนะครับ อันนี้เป็น หนึ่งเก้าเก้า นะครับ Force Gem แพ็กเกจ สองหมื่นหนึ่งพัน นะฮะก็เฉยๆ อันนี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งพัน บาทนะครับ ได้รับในส่วนของ Force Gem นะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะฮะ แล้วก็ ในส่วนของนี่เลยนะครับ Broken Grip นะครับ อันนี้ก็อันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน อันนี้เหมือนกัน ก็ เฉยๆ นะฮะ ก็สำหรับผมแล้วนะ ผมชอบในส่วนของนี่เลยนะครับ กิจกรรมนี้นะฮะจำกัดเวลานี่เลยนะครับ สี่เก้าเก้าเก้า นะครับ ประมาณ ห้าพัน บาทนะครับ ได้ของเยอะมากนะครับ อันนี้คือผมชอบนั่นเองนะครับ ที่เหลือก็เฉยๆสำหรับผมนะครับ ก็เดี๋ยวผมมาจัดแพ็คนี้ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าดูกันว่ามันได้อะไรบ้างนะ แพ็คนี้นะครับ นี่นะฮะก็จะเป็น Force Gem ห้าแสนห้าหมื่น Force Gem นะครับ Seal Stone Reset Score นะครับ ห้า อันนั่นเองครับ ย้อน Seal Stone ที่ล้มเหลวหรือสำเร็จกลับสู่สภาพเดิมนะครับ Extreme Core Level เจ็ด หก อันนะครับ อันนี้ก็กดคลิกหนึ่งก็หมดแหละนะฮะ และรวมไปถึงในส่วนของ Chaos Safety นะ อันนี้คือดีมาก แล้วก็ยังมีในส่วนของนี่ด้วยเนี่ยภูมิปอง Cabal เจ็ด วัน แล้วก็ยังเป็นยังมีในส่วนของ Limited Orb ด้วยนะ ทั้งหมด ห้าสิบ อันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปกดกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับในส่วนของแพ็คนี้นะครับ เช็คให้เรียบร้อยว่าเราจะเอาเข้าตัวไหนเนี่ยก็เป็น nutserx แปดแปด นะครับ ก็คือ บี แอล นะครับ เลเวล สองร้อย นะฮะ อ่ะ เรากดไปเลยแล้วกันนะครับ ซื้อสินค้าไปเลย Let's go นะครับ ไป แบ่งเรียบร้อยนะฮะก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับในส่วนของแพ็กเกจที่เราจัดไปเมื่อตะกี้นี่นะครับเหลือทั้งหมดสองร้อยเหลือทั้งหมดสองร้อยสี่สิบเอ็ด point นะครับอ่ะ ไปดูในเกมกันนะครับว่าเราจะได้ เลยอ่ะเปล่านี่นะครับได้แล้วนะฮะคูปอง หนึ่งพัน Megaphone สิบนะครับ safety guard ต่างๆนะครับชาออ safety นะฮะ แล้วก็ Extreme Core เจ็ดนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับฟอเจมแพ็กเกจนะครับ ห้าแสนห้าหมื่น เพชรนั่นเอง ปรับรับเข้าให้นะฮะนี่ มีตังห้าแสนกว่าแล้วทุกคนทีนี้เราก็ทำการเอาเงินนั่นแหละไปซื้อของได้แล้วเว้ย เออนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะเป็นคลิปแบบง่ายๆเลยเพราะว่าผมกลัวมันจะแบบ หมดไปอะนะก็มันคุ้มนั่นแหละเออมันได้ของเยอะคือ ในอนาคตเรายังสามารถเติบโตตัวละครนี้ได้อีกนะครับก็เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมไปจัดแพ็กกันด้วยละกันนะครับก่อนที่มันจะหมดเวลาอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกครั้งหนึ่งนะอันนี้นะทุกคนในส่วนของจำกัดเวลานะครับ ไอ ดี หนึ่งซื้อได้ห้าครั้งต่อ ไอ ดี นะครับอันนี้ก็สามารถที่จะมาดูได้นั่นเองคุ้มมากนะครับอันนี้คุ้มมากแต่ว่าใครที่แบบว่าอยากจะไปซื้อแพ็คอื่นก็ไม่เป็นไรนะผมว่ามันก็ได้อยู่เหมือนกันนะครับยังไงก็ลองหาทางเลือกที่เหมาะสมกับตัวละครหรือว่ากับเรามากที่สุดละกันนะครับก็ประมาณนี้นะฮะ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง nutserx Combo ด้วยละกันนะครับเพื่อนๆวันนี้ผม nutserx ต้องลาไปก่อนนะเพราะว่ามีคลิปแล้วก็มีคอนเทนต์อะไรให้ทำอีกเยอะนะครับยังไม่ได้ส่งงานเลย เยอะมากนะครับยังไงฝากติดตามด้วยละกันนะครับวันนี้ผม nutserx ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีสวีดัตนะฮะทุกคนไว้เจอกันครับสวัสดีครับเจอกัน
เตราโกพัทรับเติมเกมมือถือราคาถูก รีวิวแน่น ระดับ ห้า ดาว ถูกกว่าการเติมเอง สะดวกปลอดภัยแน่นอน และที่สำคัญ บริษัทจดทะเบียนถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้ามลืม บอกชื่อช่อง nutser X ด้วยนะครับ รับส่วนลดพิเศษฟรี สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย อยากเติมเกมต้อง สเตราโกพัท